ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชนีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่กับคิวในเกม Home Sweet Home Survive แล้วอย่างที่เห็นเลยนะคะ วันนี้คิวจะมาเล่นเจ๊ผีพรายอีกแล้ว มาพร้อมกับ skin ทองสุดเลิศของนางเลยนะคะ ซึ่ง skin นี้ถามว่าคิวเปิดได้เหรอ ไม่มีทางค่ะ คิวใช้แต้มเหล็กไหลซื้อมา ของทองของทองอะไรไม่เคยได้กับเขาหรอกนี่ skin นี้เลย เดี๋ยวเราไปดูใน gameplay กันดีกว่าค่ะว่า skin เนี้ยพอเอาไปใช้งานจริงแล้วจะเฟี้ยวขนาดไหนทุกคน let's go เจ๊จะไม่โดนบูลลี่ใช่ไหม ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ โหลดเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยกับแบบเฮ้ยแบบใหม่โรงพยาบาลร้างตึกบี ชิบหายแล้วแบบใหม่นี่คือคิวยังมึนๆอยู่เลยอะตอนเล่นเซอร์แล้วมาเล่นผีมันจะไหวไหมวะ ก่อนอื่นเลยก็พังไว้ก่อนเลยละกันข้างล่างเนี่ยมีอะไรให้พังเราพังไปก่อนเนาะข้างล่างเนี่ยไม่มีประตูเลยค่ะทุกคนมีแต่ท่อแล้วก็ลิฟต์ถ้าเราพังของเขาเล่นหมดเนี่ยเขาจะไม่มีของเล่นช่วงกลางเกมแล้ว แต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยคิวรู้สึกว่าผีเบลแบบเนี้ย โอ พี มากเลยอะแก เอาละตรงนี้ก็เอาตู้ออกไปก่อนเลย แล้วก็รูตรงนี้ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องให้พวกเขาเล่น มีให้ฉันเล่นคนเดียวก็พอ โอ้โอ้เหมือนจะเจอคนนะ แต่ว่าแต่ว่ายังนะคะ ปล่อยเขาวิ่งไปก่อนเนาะเราพังของก่อนอ้าวไปพังให้หมดอือ รูตรงนี้ด้วยผีพายมันตีทะลุไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็พังให้หมด เอ๊ะคนเมื่อกี้ไปไหนแล้วโอ้นั่นไงนั่นไงเจอแล้ว ไล่ไปก่อนไล่ไปก่อนจะไปไหนก็ไป ขอพังของก่อนอิบอิบเข้าใจไหมอิบอิบต้นเกมไม่ขอไล่จ้าขอรับเหมาพังตึกก่อน เออ โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ skill ก็ใกล้พร้อมแล้วทุกคน ข้างบนนี่มีคนหรือเปล่านะอ่ะนั่นไงติมติมมาทำลายเล่นประตูดิ เออ สวยเล่นประตูขอบคุณนะ ประตู map นี้มีน้อยมากแม่ ตู้นี้ด้วย พังพังให้หมด เอาให้หมด พังแบบไม่ลืมหูลืมตา พังจนเจอหาย แต่เรามาสายนี้แล้วทุกคนเราก็ต้องมาให้สุด โอเค ข้างบนนี้เคลียร์ปาเฟสหาคนอะเจนอยู่ข้างล่างเหรอทำอะไรอะจุดธูปอยู่เหรอเจน ไม่ยอมให้จุดง่ายๆหรอกนะ เอาไปกินก่อนเลยหนึ่งอย่ามายุ่งกับฉันนะนางพรายหน้าผี เรียกว่าผีพี่ไม่ว่า เรียกว่าหน้าผีพี่รับไม่ได้ ใช่แล้วเจ๊พรายเรียกกันดีๆ พี่จะไม่ว่าเลย พี่จะไม่ว่าเลย โอ้โห ไม่โดน เจเล็บสั้นเกินไปไหมเนี่ยฮะ เล็บสั้นเกินไปไหมฮือ เปิดปิดประตูทำไม เปิดปิดประตูทำไมทำไมที่หมายถึง cooldown การตีมันนานจังเลยวะเมื่อกี้คิวกดเมาส์ซ้ายยิกๆเลยนะทุกคน โอ้โห อย่างน้อยก็ได้แล้วหนึ่งคนนะ เออคิวลืมบอกคิวใส่ perk ใหม่มาด้วยนะคะ เวลาฆ่าคนเนี่ยมันจะ reset skill ให้หมดเลยนะเลิศมากบอกเลย skill นี้ ใครบอกให้มาหยิบวิญญาณโป๊ะๆแบบนี้ยูริวางมันลงเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่งั้นชีวิตเธอจะหาไม่ ฉันเตือนเธอแล้วนะ โอ้โห ไม่โดน นั่นแหละคนดีวางมันลงซะ วางมันลงซะไอ้เมื่อกี้หยิบอะไรมาด้วยนะแม่เห็นนะ หยิบอะไรมาว่าดูไม่ทัน ถ้าปาไม่โดนสักทีก็หวันด้าแม็กซิมอฟแม็กซิมอฟเออโดนอ๋อหยิบยันมาเล่นนี่เองก็ว่าอยู่ แล้วข้างล่างนี่ยังไงมีคนมาหยิบวิญญาณอีกสักคนหรือเปล่า ยังไม่มีหรอ โอ้ไรว่าเซ็งเลยไป พังรูรอ อือคิดว่ามันรอโดดข้างบนอยู่นี่แหละไอ้พวกนี้เนี่ยเสือพวกนี้มันรู้ดี นั่นไงอยู่ข้างบนจริงๆด้วยลงไปเดี๋ยวนี้เออนั่นแหละหลุดโหมดวันด้าสักทีเอาไปเฟดหา หยิบเป็นยานะเปล่ายูริไม่ได้หยิบเหรอสวัสดีค่ะอ๋อ อุ๊ยพี่ติมผมแดงด้วยอ่ะสเปคของเจ๊พรายเลยนะเนี่ยมีแฟนยังคะคนดี ไม่มีแฟนพี่มีแต่เมียโอ้เจ็บจี๊ดก็โดนหมาเลียหน้าก็โดนพี่บอกว่ามีเมียแล้วนี่แหละทำไมคนหน้าตาดีถึงชอบมีเมียแล้วเจ๊พรายไม่เข้าใจเลยส่วนเจนเนี่ยปล่อยเขาชุบกันเลยนะคะคิวเอาตัวอื่นต่อดีกว่านี่ไงเอาตัวนี้ต่อเลยอุ๊ยมีพี่ติมอีกคนนึงด้วยเหรอสวัสดีค่ะคนดีมีเมียหรือยังคะพี่คะ ขอโทษนะน้องพลอยพี่ก็มีเมียแล้วเหมือนกันโอ้ยเฮ้ยอะไรอะมีเมียกันหมดแล้วเหรอเนี่ยฮะไม่โสดสักคนหนึ่งเลยเหรอหงุดหงิดอยากสะกิดที่หน้าเธอโอ้โหมี เอ็ม ร้อยห้าสิบด้วยเดี๋ยวนี้กิน เอ็ม ร้อยห้าสิบโดบเหรอพี่อุ้ยพี่ติมหัวแดงขอสักแผลนึงก่อนนะพี่ที่จะบอกคือเท่าที่คิวดูเนี่ยพี่ติมหัวแดงเขาเล่นเป็นค่ะดูดิถ้าเจอทีเผลอก็ค่อยๆแจกแผลให้เขานะคะคิวว่าจะเก็บเขาไว้สักคนรองสุดท้ายอะคนเนี้ยแล้วประตูปิดแบบนี้แสดงว่ามีคนอยู่แน่นอนสวัสดีค่ะอ้าวนั่นไงอยู่จริงด้วยวันด้าดักหน้าเลยแล้วการพี่ติมค่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งสวนไปตอนไหนวะเนี่ยดูไม่ทัน skin อลังการเกินอืออย่าหนีไปเลยค่ะพี่ติมค่ะหนีหนูไม่รอดหรอกพี่ติมมานี่มานี่ให้น้องตีหน่อยเอาเมื่อกี้ไม่โดนได้ไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาดีๆเอาดีๆคิวเอาดีๆเอาดีๆเล็งดีๆเออ <laughs> ไอจังหวะที่ควรจะโดนไม่โดนงงมาก เรียบร้อยไปอีกหนึ่งโอเคแล้วก็คนต่อไปเลย อ่าทำอะไรกันอยู่วะเนี่ยเอ้าเขารับสายโทรศัพท์แล้วด้วยเนี่ยเห็นหมดเลยหนูโป๊ะแล้วเนี่ยใครบอกให้รับสายโทรศัพท์มา เขินจุงเบยอะเห็นหนูหมดเลยอะรับอีกแล้วรับเก่งตรงนี้มีคนสวดอยู่แน่ๆมาสวัสดีจ้ะเจนฉันกลับมาหาเธอแล้วเป็นไรมาดมรักแร้เราใหญ่เลยอะเราทาโคโลนแล้วนะจะมาดมอะไรกันนักหนาเนี่ยฮะเราก็เขินเป็นนะเจน ยังยังอีกยังไม่เลิกดมรักแร้เราอีกยังอีกแล้วเอาประคำมาอัดเราทำไมเนี่ยฮะมันไม่มี damage ตอนนี้เนี่ยยังไม่ปั่นเลยสักเครื่องฮะเธอแล้ววิ่งมาแถวนี้ทำไมลิฟต์ตรงนี้มันเข้าไม่ได้เธอโอ๊ยตายละเหมือนคิวเลยค่ะ เหมือนคิวตอนเจอด่านนี้ครั้งแรกเลยจะวิ่งเข้าลิฟต์ลิฟต์ตันจากงงมาก เอาล่ะเจนตุยไปแล้วแล้วก็คนต่อไปก็คงต้องเป็นยูริแล้วแหละยูริทำอะไรอยู่นะเห็นนะโอ้หลุดวันด้าหลุดวันด้านั่นไงสวดกับผู้ชายอยู่เหรอนี่หล่อนสวดกับผู้ชายอยู่เหรอเผลอเป็นไม่ได้เลยคนเราเผลอเป็นไม่ได้อันนี้ก็ว่าวจังเลยพี่ติมคนนั้นยังไม่เอาขอยูริก่อนเฮ้ยพี่ติมมีมีดว่ะมีมีดแล้วไงน้องไม่สนอุ้ยมีคนปามีดว่าว <laughs> ได้ยินเสียงคนปามีดว่าวไหม ยูริอย่าดื้อเลยยอมจำนนเจ๊พรายเถอะนะโอ๊ยปาติดอ้าวมียันอีกแล้วเหรอยูริคนนี้เล่นยันเก่งเนอะรู้นะว่าซ่อนอยู่ตรงเนี้ยรู้นะฮะนี่เนี่ยเอาไม่โดนโถเอ้ยลากเข้ามาเล่นห้องนี่เหรอนี่ไงออกไปอีกหนึ่งจะตายยังเราอะฮะจะตายหรือยังตายเถอะนะไล่เหนื่อยแล้วเนี่ยเหนื่อยเจ๊เหนื่อยเหลือเกินโอเคกันแตกออกแล้วเดี๋ยวไปพบรักกันที่หน้าท่อนะยูริวันด้าแม็กซิมอมโอ้โหมันดีเลยจังเลยเวลากดเนี่ยฮัลโหล หักคอตุยไปก่อนเลยเอาล่ะคนต่อไป ไหนเซอร์อยู่ไหนกันหมดเนี่ยข้างหน้าคนนึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ข้างหน้านี่มันพันสายสิญจน์ได้ด้วยเหรอฉันเพิ่งรู้ โอ้โหรูแคบแค่นี้ก็ยังอุตส่าห์พันไปได้คิดว่ากว่าจะเอาลงนานแน่ๆเลยคนเนี้ยเตรียมตัวเตรียมใจไว้ก่อนเออ พี่ตีมวิ่งไปไหนอะรอน้องหน่อยดีสับตีนแหลกเลยนะคนดีเอาไปไหนแล้ววะ <laughs> จะว่าไปหายไปแล้วมันอยู่ตรงนี้มันหายไปไหนเฟดหาก็ได้เฮ้ยขึ้นไปข้างบนตอนไหนวะเนี่ยน่าจะวิ่งขึ้นกลางเมื่อกี้ตอนที่คิวมองไม่เห็นอะโอ้โหโอ้โหอยู่ไหนนะคนดีเอ้ยไม่ใช่ติมคนนี้ไม่เอาโอ้โหวนกลับไปที่เดิมสวัสดีค่ะพี่ติมเจอกันที่เดิมอีกแล้วนะพี่ โอ้ยนี่พี่ตีหนูทำไมเนี่ยหนูเจ็บนะพี่รู้หรือเปล่า เพิ่งไปฉีดโบมาเนี่ยหน้าเบี้ยวหมดแล้วเนี่ยฮัลโหลกลับมารับผิดชอบเดี๋ยวนี้มีน้ำกินด้วยโอ้ทางก็แคบเหลือเกินแม่จ๋ามานี่ก่อนนี่ก็ไม่โดนสักทีต้องวันด้าแล้วไหมต้องวันด้าแล้วไหมเออโดนสักทีโอ้ย ยังไม่อันติละกันกลัวนางขึ้นไปโดดข้างบนเนี่ยรู้ดี จะไปไหนวนเก่งจริงๆเลยคนนี้เนี่ยเอ้ยมีคนปามีดว่าวหนูเห็นนะว่าพี่ปามีดว่าวนะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงหรอกพี่หนูกับพี่ก็ว่าวพอๆกันนั่นแหละจะเข้ามาวนในนี้เหรองั้นก็เอาไปกินโอ้โหโดนเต็มๆถามว่าโดนคนเหรอไม่ใช่โดนเตียงผ่าตัดเปิดอันติเป็นวันด้าแม็กซิมอฟกันแตกเสียไปแล้วหนึ่ง อี เอ นั่นไงเข้าตู้กูว่าแล้วงั้นก็พังตู้ไปเลยแล้วกันไม่ต้องเล่นแล้วเรียบร้อย โอ้โห เอ็กซ์คิวได้ตอนเขาจุดพิธีเสร็จพอดีภาพโคตรน่ากลัวเลยแก เอาล่ะตอนนี้ติมหรือยูริก็ได้ค่ะใครเข้ามาใกล้วิญญาณคิวเอาหมดอะตอนเนี้ยอ้าวหลุดวันด้าพอดีไหนดูซิอ้าวหวัดดีค่ะพี่ติมค่ะจะไปไหนหรอ รอน้องพรายคนสวยด้วยสิเอาโดดลงไปแล้วล่ะอาเสร็จหนูล่ะจะลงไปหาวิญญาณหรอ หนูบอกเลยนะคะสภาพตอนนี้เนี่ยใครอยู่ใกล้วิญญาณเท่ากับตุยเด้อไปไหนแล้วหนูรู้นะว่าอยู่แถวนี้อยู่ไหนแล้วอ้าว อ้าวมันอยู่ตรงนี้มันหายไปไหนอานี่ไงยูริจะมาหยิบวิญญาณหรอไม่ให้หยิบฉันเตือนเธอแล้วนะยูริถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่แล้วก็อยู่ให้ไกลจากวิญญาณติมดวงนี้ซะ เฮ้ยมี เอ็ม ร้อยห้าสิบด้วยว่ะวัยรุ่นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> จู่ๆเมาส์ก็หันเองงงนะงงเอายังไงเอายังไงยูริเอาไงดมรักแร้เก่งเหรอดมรักแร้เก่งก็วันด้าแม็กซิมอฟเออไอเสือพวกนี้มันเป็นบ้าอะไรมันดมแต่รักแร้ฉันเนี่ยฮะมันหอมขนาดนั้นเลยเหรอถ้าหอมมากก็ดมต่ออยู่ในนี่วอนี่แหละไม่ต้องออกจงกลายเป็นวิญญาณที่ติดค้างและดมขี้เต่าของฉันตลอดกาลเอาละเหลือแค่พี่ติมคนสุดท้ายสินะพี่ติมน้องมาหาแล้วจะไปไหนเอ้ยโดนว่ะโดนแล้วหลุดวันด้าพอดีโคตรคุ้มบอกเลยจังหวะนี้เฮ้ยติมคนนี้รักเพื่อนว่ะเขาจะไปชุบเพื่อนด้วยอ่ะโหพี่ติมเบอร์สองพี่เป็นคนดีจริงๆเลยอ้าวชิบหายเราขึ้นลิฟต์ลิฟต์ใช้ได้แล้วเหรอเนี่ยลิฟต์ไปไหนวะชั้นล่างใช่ปะ โอเคเฟดมาพอดีโคตรโชคดีถ้าไม่มีเฟดนะวิ่งหาตาแตก หยิบวิญญาณเพื่อนวิ่งมาตรงนี้นี่เองพี่ติม รู้แล้วว่ารักเพื่อนแต่ว่าความรักมันกินไม่ได้หรอกนะพี่ติมค่ะในโลกของนิวรณ์อะมีแต่คนที่เห็นแก่ตัวเท่านั้นที่รอดนะพี่เชื่อหนูหนูรู้หนูเรียนมาเรียบร้อย โอ้ยน้องขอโทษนะพี่ติมติมกับเจนนี่น่าจะเพิ่งเริ่มเล่นเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะทั้งสองคนจงเติบโตขึ้นไปเป็นเซอร์ที่แข็งแกร่งในอนาคตเหมือนพี่ติมหัวแดงนะลูก ให้เจ้าเป็นเด็กดีให้เจ้ามีพลัง เออเรียบร้อยแล้วทุกคนผู้รอดชีวิตถูกกำจัด ไหนดูสกอร์หน่อยสิโอ้โหติมไม่หัดเล่นจริงด้วยว่ะส่วนเจนคิดว่าน่าจะยังไม่ช่ำ map อะ แล้วก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของเจ๊พรายของเรา คิวแม่งเล่นผีได้กีกีมากอะทุกคนถ้าไปเจอตีสีที่เขาเล่นกันดีๆนะชิบหายตายห่าบอกได้แค่นี้เอาเป็นว่าก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมมากเลยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย